เราสามารถเก็บทานได้ทีละใบทีละใบค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเก็บใบไม้แล้วก็เก็บพวกวัชพืชตรงสวนนะคะ
เตรียมปลูกผักค่ะ
เตรียมปลูกผักค่ะ เราจะใช้พื้นที่สวนนี้เป็นหลังสวนหลังบ้านของหนูนะคะ เราจะเอาไว้ปลูกผักค่ะ เราจะเก็บพวกใบไม้นี่มาก่อน ใส่ถังขยะเลยเพื่อลง นี่ค่ะ นี่ค่ะคือต้นไม้ที่หนูเด็ดได้นะคะ เป็นต้นอะไรหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ต้นตำลึงลูก
เป็นต้นตำลึงค่ะ เดี๋ยวเราเอามา
เอาทิ้งเลย
มาใส่ถังขยะกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้นไม้ของหนูมาส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาปลูกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามา เอาไม้นี่ออกกันก่อน อืมเอ้ย ค่ะ เดี๋ยวหนูจะพามาดูนะคะ ป่าผักที่หนูปลูกค่ะว่ามีผักอะไรบ้างค่ะ นี่เป็นตู้เห็ด มิลกี้
เห็ดมิลกี้ค่ะ
เห็ดมิลกี้ค่ะ
กำลังเพาะไว้อยู่
ใช่ค่ะแล้วค่ะ นี่ค่ะส่วนนี้เป็นตู้รองเท้าไว้ปลูกเห็ดต่างๆนะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาก้อนเห็ดมาวาง
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนนี้เป็นผักสลัดนะคะ เราสามารถเก็บทานได้ทีละใบทีละใบค่ะ
ค่ะ ไปดูต้นต่อไปเลย
เอ่อ
ก็จะเป็นผัก
อันนี้เป็นผักที่
เคล กับสวิตชาร์สีต่างๆ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
แล้วก็มี ต้นนี้ นี่ ขึ้นช่ายสีชมพู
ค่ะ พวกนี้ละค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่
นี่ค่ะ
เป็นสวิตชาร์
ใช่ค่ะ
ต้นใหญ่โดนหนอนเจาะ
ใช่ค่ะ หนอนที่บ้านเราปลูก ปลูก
ใส่ ใส่อะไรนะคะ น้ำส้มควันไม้
ใช่แล้วค่ะ ใส่น้ำส้มส้มควันไม้ฉีดไปค่ะแต่หนอน
ปลูกแบบไร้สารเคมี
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ เอาดูต้นต่อไปเร็ว มีอะไรบ้าง
นี่เป็น
ก็จะเป็นสวิตชาร์ต สีต่างๆ มีทั้งหมดเจ็ดสี เอาไปดูสิ พาไปดู
นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่
ใช่ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะยาวไปถึงตรงนี้เลย
พามาดูต้นเคล เคลก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ
บ้านเรา ปลูก
มีเคลสีม่วง เดี๋ยวพาไปดูสลัดน้อยๆหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ เป็นผักสลัดน้อยๆ ที่เรากำลังจะปลูกเพิ่มค่ะ
อันนี้ไม่รู้ว่าจะโตหรือเปล่า
ใช่ค่ะ มันที่หนูเอาลงมามันแบบ
เราลองปลูก
ใกล้ตายแล้วอะ
ไม่ตายค่ะลูก เราลองปลูกใน ใน ในขวดน้ำดู
ใช่ค่ะ
เห็นมีหลายคลิปที่เขาปลูกผักในขวดน้ำ เราก็ลองปลูกดู ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะตามนี้เลยนะคะ
ค่ะ ไปดูผักในโรงเรือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะนี่คือครัวเรือนของเรานะคะ นี่ค่ะเป็นต้นเคลค่ะ เดี๋ยวหนูจะนำน้ำมาลดค่ะ
นี่เราลงมารดน้ำผักกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้เป็นต้นกล้าที่เราเพาะไว้ก็อายุเกือบสองเดือนแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถาง เราก็ซื้อกระถางมาแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่มีดิน
ใช่แล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูผักสวนครัวกันนะคะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะนี่คือเคลสีเขียวนะคะ นี่ด้วยค่ะ นี่เป็นเคลสีม่วงนะคะ เออส่วนนี้เป็นต้น
กะเพรา
กะเพราค่ะ และนี่เป็นมะเขือนะคะ
ค่ะ อันนั้นเป็นใบแมงลัก
ใช่แล้วค่ะใบแมงลัก
ที่เราปลูกไว้ทำกับข้าว
ค่ะ ค่ะ นี่เป็นต้นพริกนะคะ และนี่หัวละพา
พริกขี้หนูสวน โหระพาค่ะ
หัวละพาค่ะ ที่ที่หนูบ้านหนูเผ็ดมากเลยค่ะ
ค่ะ
ได้เอาทำกะเพราอร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะเป็นต้นมะนาวของเราค่ะ ถึงจะไม่รดนะ ก็ออกลูกนะคะ ลูกนี้ค่ะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ตรงนี้นี่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ใหญ่บิ๊กเบิ้มมากเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ การชมสวนผักที่บ้านของหนู แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ